กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ Fit and Firm กัน 60 Days กับ Best of Me นั่นเองเราและสสส ได้ร่วมกันสร้างโครงการนะฮะสนับสนุนโดย CP Meiji ให้คนไทยทั้งประเทศ ได้ลุกขึ้นมาสักทีในการออกกำลังกาย ในการฟิตหุ่นระมัดระวังเรื่องการกินในช่วงระยะเวลานะฮะหลายวันที่ผ่านมาแล้ว และหนึ่งในคนที่เข้าร่วมโครงการกับเรา และใช้แอปพลิเคชันก็คือน้องสกายฮอร์โมน
ค่ะ
นะทราบมาว่าผ่านไปแล้วทั้งหมด 8 วันด้วยการบึกขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็เลยส่งทางทีมของนักโภชนาการและโค้ชของเราโค้ชบุญธรรมและเชฟเอฟลองไปสอดส่องดูหน่อยว่าน้องสกายตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณผู้ชมที่กำลังจะฟิตร่างแบบน้องสกายดูไปด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ
นะครับ
60 Day Challenge ครับ คิดไว้ไหมว่าอยากจะมีรูปร่างยังไง
ตอนนั้นเจอพี่วู้ดดี้พี่วู้ดดี้บอกอยากให้ได้ประมาณจัสตินบีเบอร์ <laughs>
ได้เป็นการเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นที่สกายจะไปถึงจุดนั้นได้แต่อันนี้คือถือว่าเป็นก้าวแรก
ครับ
ที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้นะครับ
อืม
น้องสกายเนี่ยถ้าจะลดน่าจะเป็นความหล่อ
ครับแล้วการออกกำลังกายของแบบสายบิวอย่างเงี้ยฮะมันต้องออกยังไงบ้างฮะ
สำหรับสกายเนี่ยก็เป็นการสร้างกล้ามเนื้อเนาะการบิ้วรูปร่างให้มีรูปร่างหนาขึ้นมามีกล้ามเนื้อมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็
ครับ
การออกกำลังกายก็จะเป็นอาทิตย์หนึ่งประมาณ3ครั้ง4ครั้งนะครับอย่างน้อย3 นะครับแล้วก็เป็น4ครั้ง
อ๋อ
ครั้งหนึ่งก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
นะครับชั่วโมง20นาที บางคนเนี่ยชั่วโมงเดียวก็หมดแรงแล้วนะครับอย่างน้องสกายก็อาจจะเริ่มต้นที่1ชั่วโมงแล้วเราขยับเข้มข้นขึ้นไปอีกเดี๋ยวเรามาเจาะเป็นจุดๆ
อืม เรื่องกินนะฮะเราควรแบบ ควรงดกินอะไรไหมฮะหรือว่าควรกินอะไรเป็นพิเศษ
เรื่องกินใช่ไหมครับ เท่าที่ดูจากรูปร่างของน้องสกายครับ คือไม่ต้องลดเรื่องของไขมันอะไรแล้วผมท่าทางดูแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับเน้นโปรตีนซะเป็นหลักแล้วกิน
เพื่อไปซ่อม
เพื่อจะไปซ่อมแล้วก็ไปสร้างสำหรับเวลาที่จะมาออกกำลังกายกับโค้ชครับว่ากินแล้วเนี่ย
ไปสร้าง
จะได้กล้ามเนื้อเนี่ยขึ้นได้ตามที่เราวางแผนเอาไว้ช่วงที่เข้าโครงการเนี่ยลดเรื่องของความหวานลดความ
ครับ
มัน
มันความเค็มประมาณนี้ครับผมเรามีตัวช่วยให้กับน้องสกายครับ
อ๋อ
City Day Best of Me
แอปนี้นะครับทางสสสร่วมกับ WOODY World ก็ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อคนทั่วไป ส่วนมากจะมีคนถามว่าถ้าไม่มีเชฟถ้าไม่มีโค้ชมาคอย train ให้แล้วเขาจะไปออกกำลังกายได้ไงเขาจะเริ่มต้นได้ไงนะครับ
อืม
ก็เลยร่วมกันคิดแอปพลิเคชันนี้มาสำหรับคนประชาชนทั่วไปทั่วประเทศสามารถไปดาวน์โหลดได้
ครับ ถ้าไม่มีโค้ชผมก็ดูในแอปได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับแล้วก็ไปสามารถ ดูในแอปได้เลยมีรายละเอียดบอกให้ทุกอย่างนะครับ
อืม
คุณผู้ชมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือยังนะต้องบอกเลยว่าแอปพลิเคชันฟรีนะฮะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั่วประเทศบางคนบอกว่าโอ้โหมันยัง hang เหมือนยังหมุนติ้วอยู่เลย
หายแห้งยัง
บางคนไม่ได้ไปอัปเดตไง
ไหนอ่ะ
แนะนำคุณต้องอัปเดตทั้งผ่านทาง App Store และ Google Play ส่วนใครที่กำลังจะโหลดหรือคิดจะโหลดหรือโหลดแล้วแล้วยังงงว่าเล่นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่า
ใช
ขั้นตอ่นแรกหรือจะทำไปด้วยกันเลยไหมครับที่บ้าน
พร้อมๆกันเนาะ
ก็ดีนะทำไปด้วย
ดีไหม
ดีครับ
จะได้ไม่
หยิบมือถือ
ดีครับ
ลืมไม่งง
ผู้ใหญ่หยิบมือถือขึ้นมาใครอยากจะบิวใครอยากจะลดน้ำหนักหยิบมือถือขึ้นมาเปิดเข้าไปที่ Google Play
ค่ะ
หรือ App Store แล้วค้นหาอะไรเอ่ย
แอปพลิเคชันนะคะ 60 Days Best of Me ค่ะนั่นแหละเข้าไปเลย
ที่ App Store นะเสร็จเปิดแอปพลิเคชันนะคะก็เข้าสู่ระบบด้วย
อ่า
Facebook ก็ได้จะลิงก์กับ Facebook นะคะหรือว่าสมัครสมาชิกคุณก็เขียนชื่อคุณไปว่าคุณยักษ์นามสกุลขมูขีอะไรก็แล้วแต่หรือว่า
ยากโอเค
ได้ฮะ
คุณเลยนะ
พิมพ์เข้าไปคุณยักษ์นามสกุลขมูขี
นะ
เอาอนันต์บุญนาคไม่ได้เหรอ
โอ้ เออใช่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 คุณอนันต์
พี่เห็นน่าจะชอบนะเข้าแอปนี้นะตอนนี้
โอ้ ใช่ใช่ใช่
อ้นชื่อจริงชื่ออะไรนะอ้น
กำลังดูแลตัวเองนะกำลังแซ่บ
ศรีพันธ์
ศรีพันธ์บุญนาค
ศรีพันธ์บุญนาคอ้นชื่อจริงชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนไม่รู้ชื่อจริงอ้นเสียใจมาก
อะไรนะ
unfollow ฉันแล้วแล้วก็ไม่รู้ชื่อ
ไม่เรา นึกว่าศรีพันธ์คือนามสกุลโทษที
ทำไมเราห่างกันทุกวัน
นึกว่าชื่อ
ผมชื่อตั๊กบริบูรณ์
ทุกวัน
จริงคืออ้นศรี
จันเรืองนะฮะ
อะไรนะ
พันธ์
ผมชื่อตั๊กบริบูรณ์นะฮะ
บริบูรณ์จัน นามสกุลจันเรือง
ถูกต้องฮะจันเรืองฮะ
นี่พี่ธัญเรศนะ
รามนรงค์
รามนรงค์
เฮ้ยไม่ใช่สิ
เอง
พี่ธัญเรศเอง
เอง
ตระกูลแต่งงานแล
ตระกูล
ตระกูล
้วอย่างงี้
คุณวร แต่ไอไม่รู้ชื่อจริงนี่เสียใจกว่า unfollow นะ
ไม่เรานึกว่าศรีพันธ์คือนามสกุล
เศร้าอ่ะ
นี่มาต่อขั้นตอนต่อไป
ล็อกอินแบบอีเมลหรือแบบเฟซบุ๊กก็ได้แล้วแต่
จ้า
อ่ะ
นะฮะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะให้ตั้งค่าโปรไฟล์ใส่รูปน้ำหน
อืมั
กแล้วก็อะไรด้วย
อะไรอ่ะ
เส้นรอบพุง
เป็นรอบพุง
เส้นรอบพุงคืออะไรอ่ะ
ใช่
เส้นรอบอ้าว
เอาก็วัดรอบเอวไง
วัดรอบเอว
ก็เอวคุณเท่าไหร่ไงถูกปะล่ะอันนี้จะขอเน้นนิดนึงว่าเราไม่ได้ดูแค่น้ำหนักที่ลดลง
วัดรอบเอวใช่
จ้ะ
แต่ถ้าขนาดรอบเอวมันลดลงเช่นจากเดิม35เป็น31ก็ถือ
ครับ ถูก
โอ
สุดยอด
ต้องฮะ
เค
แต่ทีนี้บางคนบอกว่ามันไม่มีสายวัดไงที่บ้านทำยังไงดีตั๊ก
คำถามนี้ดีมากเลยฮะผมรอจะพูดอยู่เลยครับเนี่ยคำถามนี้ปรบมือให้
ครับ ครับแล้ว
ต้องทำไงต้อง
เลยนะฮะ
มัน
ทำไงต้องทำไง
ได้ข่าวว่า
ง่ายๆเลยฮะ
ไปเอาอะไรคะ
ถ้าเกิดเราไม่มีสายวัดนะครับผมง่ายๆ
ครับ
ตลก
เลยฮะ
ครับ
อุปกรณ์เหรอ
อะไรฮะ
ตลกอุปกรณ์เหรอ
ทีมงานจัดมาให้ครับผม
โอเคครับ
ถ้าเกิดนะฮะว่าไม่มีสายวัดนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเราต้องรีบไปเลยนะฮะ
เราไม่มี ครับ
คือไปตามร้านพวก เสื้อผ้าสูทนะฮะไปขอยืมเข้ามาอันนี้ไม่ต้องนะครับผมอันนี้คือมุกนะฮะ
ครับครับครับ
ใช้เป็นเชือกฟางครับผม
โอเค
นะฮะเชือกฟางนะครับแบบนี้แล้วก็วัดรอบเอวไป
ครับ สมมติวัดรอบเอวตัวเอง
นะฮะ สมมุตินะครับ วัดรอบเอว
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือแบบถ้าไม่มีสายรอบสายวัดจริงๆ
แบบไม่มีฮะ
ครับ
นี่ครับผม
ดูอนาถาเบาๆแต่ว่าทำได้
ทำได้ฮะ
จะได้ไหมนะ
สมมุตินะฮะว่าว่างเสร็จปั๊บ
เอาแจ็คเก็ตออกด้วยตั๊กเอาแจ็คเก็ตออก
นี่ไงนี่ไง
แล้วจะรู้ได้ไงว่ากี่นิ้วกี่นิ้วอ่ะ
อะไรฮะ
จะรู้ได้
ผมรู้ว่ากี่นิ้วครับผม ผมทราบดีฮะ
เอว
อะไรอ่ะ
เอว
อ๋อก็ต้องทราบดิพี่
มันจะไปวัดกับอะไรล่ะมันไม่มี
เอา ตัดเสื้อสูทมาผมก็ต้องรู้ ผมมีรายการทีวีผมต้องรู้ดิพี่
นี่เหนื่อยกว่า
ถามว่ากี่นิ้วผมรู้
ตื่นมาเจอพระแจ๊คอีกนะ ป้อนมันเนี่ย
เดี๋ยวท่านก็จะกลับมาแล้วครับผมนะฮะ
ครับ
เอาจะวัดได้ไหมเนี่ย
ก็นั่นน่ะสินี่ก็ถามอีกนั่นน่ะ
ขอโทษขอโทษ
ก็บอกว่า วัดได้แล้วได้แล้วนี่ก็ถามอีกได้แล้ว
ไม่ พี่สงสัยว่าก็วัดเสร็จแล้วจะไปรู้ได้ยังไง
อ่ะ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องทำปมแบบนี้
ครับ
เพราะว่าทีมงานสั่งมา
อ๋อทำปม
ต้องมีปม ไม่มีปมจะวัดไม่ได้
ปมตาย
อ๋อเหรอ
ปมตาย
ปมตาย
อ่าโอเค
แล้วก็วัดกันไป
อืม
นะฮะ
จบตรงไหนก็ตรงนั้น
อ้าวตรงนี้สมมุตินะครับว่า
อ๋อปมเอวเดิมอะนะ
ยาวเท่านี้นะฮะสมมุตินะครับผมยาวเท่านี้ง่ายๆเลยนะฮะเอาเชือกฟางนะครับผม
ครับ
ไปเทียบกับไม้บรรทัด
อ
เอามาหรือเปืล่า
ที่เป็นด้านนิ้ว
ม
นี่สมมุตินะฮะด้านนิ้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็เอาจากปม
ครับ
ปมอยู่ตรงนี้
ช่วยหน่อยไหม
เรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ไง มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากอะไร
อันนี้เราทำเรื่อง ยากเป็นเรื่องง่าย
เนี่ย
หรือทำเรื่องง่าย
ทำเรื่องง่ายให้เป็นยาก
ให้เป็นเรื่องยาก
เชื่อผมนะครับ
ตั๊กตรงนี้จะ
ซื้อสายวัดซื้อสายวัด
เชื่อผม เชื่อผมฮะ
พี่ว่าซื้อสายวัดเถอะ
ไปซื้อสายวัดมาดีกว่า โอ้ยุ่งยากเสียเวลา
นั่งเถอะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมีเชือกฟางแล้วเดี๋ยวไม่มีไม้บรรทัดอีกไง
ไอ วิ
ยังมีอีกครับนี่สายเคเบิลชาร์จมือถือ
เผื่อไม่มี
เพื่อไม่มี
เอาเชือกฟาง
ครับเหมือนเดิมครับผม
ครับ
วิธีในการทำนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่บางท่านวัดคอผิดไม่ได้ ต้องวัดที่เอว
ครับ
เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็
แล้วคุณผู้ชมก็ไปเทียบกันแล้วกันกับไม้บรรทัดเท่านั้น
ใช่
อ่า
เอง
ใช่ฮะ
เพราะว่าที่ใช้กรอกนี่เป็นเซนติเมตรบางคน
จ้ะ
ใช่
ใช่
บอกเอ๊ะมันรอบเอวมันวัดแต่แบบขนาดของนิ้วอะ
ครับ
เซนไม่ได้ก็ลองวัดดูแล้วก็กรอกเข้าไป
ตอนนี้เครื่องแฮงก์เลยนะคือกด
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่กรอกก็ไม่ผิดแต่ลองกรอกเข้าไปดูนะ
รอจนแฮงก์
กรอก
ครับ
อ่ะ
นิดนึงเสร็จ
ต่อ
ต่อ
ปั๊บ
นะฮะ
ต่อ
ก็เลือกเทรนเนอร์ที่เหมาะสมกับคุณนะคะในหน้า Build BUILD นะคะ
ค่ะ
มีทั้งหมด 5 เทรนเนอร์มีวอร์ดอร์มีกะละแมมีฟ้าใส
5 เทรนเนอร์
มีเมจิ และมีพี่หนูแหม่มต้องบอกว่าแต่ละวันเวลาคุณเข้าไปในหน้าบิวเนี่ยนะฮะเขาจะมีคนละประมาณ
ใช่
4-5 ท่า
ค่ะ
พอเสร็จท่าแรกเนี่ยสมมติคุณดูภาพนิ่งคุณไม่ get คุณก็กดดูวิดีโอด้านล่าง พอเสร็จปั๊บคุณก็กดปุ่มบนขวามันจะมีลูกศรเห็นไหมฮะพอกดปุ่มขวามันก็จะไปท่า 2 ท่า 3 ท่า 4 ดังนั้นแต่ละวันเนี่ยที่คุณตื่นมาเวลาเข้าไปในแอปมันก็จะมีการปรับ หรือว่ามีการอัปเดตให้คุณทุกวันท่าของเทรนเนอร์ก็จะเปลี่ยนไปมันมีประมาณ 50-60 ท่า
จ้ะ
เลือกเอาได้เลยว่าคุณอยากจะตามใครถ้าเป็นสายสร้างกล้ามก็แนะนำเมจิฟ้าใสถ้าเป็นสายแบบ
เยอะมากนะ
chill บ้างฟิตบ้างก็เป็นวอร์ดอกับแม่หรือว่าถ้าเป็นสายรีดน้ำหนักเลยแนะนำให้ตามพี่หนูแหม่มแต่ขอย้ำว่าอยากจะให้ลองดูหลายๆเทรนเนอร์ว่าคุณชอบแบบไหน
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
mix and match ได้
จ้ะ
โอเคทีนี้นะคะสำหรับคนที่อยากที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารในนี้ก็ต้องเปิดดูเลยนะคะเลือกเมนูดูอาหารในหน้า Bite
ครับ
BITE นะคะจะมีสูตรอาหารที่สามารถทำเองได้ด้วย
ซึ่งจะมี smart food และ superfood ฝั่งซ้ายคือ smart ก็คืออาหารที่คุณกดเข้าไปแล้วมันหากินได้ทั่วไปเช่นอาจจะเป็นข้าวแกงแต่แนะนำว่าลดน้ำตาลลดเกลือเราจะมีคำแนะนำคือ challenge เราท้าให้คุณลองกินข้าวแกงแบบนี้แต่ลดสิ่งเหล่านี้หรืออาจจะเป็น
ครับ
superfood ฝั่งขวาก็คือสายโหดเลยอกไก่เอ้ยเช่นคุณกินอะไรเวลาคุณฟิตกล้าม
ผมเลยฮะ
อกไก่
คุณกินอะไร
อกไก่
อกไก่แล้วอะไร
ผมทานปลาแซลมอน
อะไรประมาณเนี้ยเราจะแนะนำอาหารที่แบบโหดจริง ๆ แต่หลายคนอยากไปสายนี้ก็ลองดูนะครับแล้วอาหารจะเปลี่ยนเรื่อยๆพอกินเสร็จต้องกดปุ่มติ๊กด้านล่างแปลว่าคุณลองแล้วและเมนูมันจะเปลี่ยน
จ้ะ
บางคนใช้มา 20 วันเฮ้ยทำไมเมนูไม่เปลี่ยน
ไม่ได้ติ๊ก
น้องต้องกดติ๊ก
ทั้งกรอกทั้งติ๊กนะคะ
บิวไปแล้วไบไปแล้วเหลือ
เหลือ burn ค่ะ เลือกโปรแกรมการออกกำลังกายด้วยตัวเองนะคะ ด้วยการเดินในหน้า burn จะมีการบอกความเร็ว มีให้เลือกใช่ไหมคะเยอะแยะมากมาย แล้วก็เวลาในการ burn ด้วย
คือเลือกเอาว่าคุณอยากจะกดแบบซ้ายคือเดินบนที่ราบพอกดเข้าไปคุณก็เดินตามโปรแกรมเดินสามระดับแบบปกติ แบบเร็วและเร็วที่สุด ซึ่งแต่ละคน speed จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ถูกไหมถูกไหมเร็วที่สุดของอ้นกับตั๊กคนละแบบกันส่วนฝั่งขวาถ้าคุณมีลู่คุณก็ก่อนเดินบนลู่คุณก็กดสตาร์ทนะสีปุ่มไอ้เดินบนลู่ฮะป้ายเดินบนลู่แล้วมันก็จะมีปรับระดับความชันและความเร็วให้คุณ
ไม่เหมือนกัน
ในระยะเวลา 30-45 นาที คุณจะได้ไม่ต้องงงไงว่าเอ๊ะผ่านไปแล้ว3นาที ฉันต้องปรับระดับความเร็วเป็นเท่าไหร่เนาะเพราะเราไม่ต้องการให้เดินในระดับเดียว ไม่งั้นร่างกายมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดินระดับเดียวไม่ burn แล้วกัน ต้องหลอกล่อร่างกายนิดนึงต้องปรับระดับความชันและความเร็วขึ้นไปมา
ก็มีเข็นครกขึ้นภูเขานิดนึง
ใช่แล้วก็ลดลงแล้วขึ้นแล้วลง ซึ่งเราได้ทำสูตรนี้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะ
ลดอ่ะ
เราต้องบอกว่านะคะสามารถจะโพสต์รูปเมนูอาหารนะคะ และการออกกำลังกายของคุณให้กับเพื่อนๆด้วยได้นะคะ สามารถที่จะแชร์ไป Facebook ได้ด้วย
ค่ะ
นะอันนี้ก็เลิศอยู่
ครับ
นะ
ดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะฮะ ผ่านทาง Google Play หรือ App Store และขอย้ำอีกครั้งใครที่เพิ่งเปิดมาว่าแอป 60 Day Best of Me ของเราใช้การได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน hang แปลว่าคุณจะต้องมีการไปอัปเดตผ่านทาง App Store หรือ Google Play เพราะอย่างที่บอกอาทิตย์แรกที่เราเปิดอ่ะ
ครับ
คนก็ไป 5 ล้านคนพร้อมกัน
เลยแฮงเลย
เรากะว่า 50,000 5 ล้านคน
เป็นเรื่องแล้วพี่แบบ
บอกเลยว่าคนไทยสนใจเรื่องการลดน้ำหนักเป็นอย่างมากนะครับ
ใช่
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะก็เข้าไปโหลดกันได้แล้วนะคะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ อย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะ กด subscribe ครับ กดปุ่มนี้เลยฮะ จะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกเหรอฮะ กดสิครับ อ่ะคุณ กดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลย ปุ่ม subscribe เนี่ยกดไป